นี้เราเอา FORTUNER รถ standard นะครับรถเดิมๆเลยนะครับ remap นะครับปรับแต่งกล่องเครื่องยนต์นะฮะอาจจะถอดแมสกันนะฮะอยู่ในรถไม่น่าจะมีฝุ่น รถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับปรับแต่งกล่องนะฮะเพื่อที่จะให้ สมรรถนะการอัตราเร่งเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยจาก0 ถึง 100นะฮะ ได้เร็วขึ้นเนี่ยดูนะอันนี้ผมเหยียบเบาๆเลยนะครับขึ้นแบบเนี่ย100แล้วนะฮะ คือเหยียบแป๊บเดียวความเร็วถึง100เลยนะฮะถามว่ารถคันนี้ ถ้า คำนวณอัตราการกินเชื้อเพลิงนะครับ เราสามารถคำนวณได้ว่าถ้าวิ่งความเร็ว ประมาณ100นะครับ ใช้รอบเท่าไหร่จะสิ้นเปลืองน้ำมันประมาณเท่าไหร่นะครับสามารถคิดเป็นตัวเลขได้เลยนะครับ อันนี้ผมรอวิ่งไหลความเร็วนะฮะเดี๋ยวผมจะประเมินคร่าวๆนะครับตรงนี้ ไอ้รอบเท่าไหร่ 1,900 ไหม
9
ตัวฉีดเท่าไหร่
32
โอเคนะครับตอนนี้เราวิ่งที่ความเร็วประมาณ100กับ2กิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมงนะครับเท่ากับว่าเราเดินทางที่1ชั่วโมงเราจะได้ระยะทาง100กับ2กิโลเมตรโดยประมาณนะฮะเท่ากับว่าถ้าหารเป็นนาทีเนี่ย ถ้าหารเป็น นาที นะครับ เราก็จะเดินทางได้1นาทีจะได้ 1.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คิดจาก คำนวณจากการฉีดนะฮะ กับเวลานะครับ เราก็จะได้ค่าคอนซัมมาประมาณคร่าวๆนะครับก็อยู่ประมาณ 15.7 นะครับ 15.7 กิโลลิตรนะครับ คราวนี้เนี่ย การปรับตัวเนี้ย ถามว่าถ้าทำไมรถ เดิมเนี่ยทำไมถึงมันกินเชื้อเพลิงนะครับ บางทีรถเดิมเนี่ย ไม่มีอากาศนะครับ แต่มีแต่เชื้อเพลิงนะครับ โดยหลักปกติแล้วนะครับรถยนต์เนี่ย เครื่องยนต์เบนซินเนี่ยจะใช้เชื้อเพลิง1ปอนด์ เชื้อเพลิง1ปอนด์นะอากาศประมาณ 14.7 ปอนด์ แต่ดีเซลจะใช้บางกว่านั้นนะครับ อากาศจะเยอะกว่านั้นนะครับคราวนี้ เวลาไม่มีอากาศเนี่ยเท่ากับน้ำมันนะเท่าเดิมทำให้ อากาศที่มันไม่มีเนี่ยทำให้มันการเผาไหม้อ่ะมันไม่สมบูรณ์แล้วก็มันทำให้รถอ่ะมี speed ได้น้อยลง มันก็เลยทำให้รถคันนั้นมันกินเชื้อเพลิง ทั้งที่ นะครับ การปรับแต่งเชื้อเพลิงเนี่ยบางทีแล้ว การเติมเชื้อเพลิงเข้าไปบางทีอาจจะทำให้รถประหยัดน้ำมันเพิ่มนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า การปรับแต่งเชื้อเพลิงเข้าไปบางจุดจะทำให้รถมีอัตราเร่งนะครับหรือว่าการเติมอากาศเข้าไปนะฮะจะทำให้รถมีอัตราเร็วซึ่งเร็วกว่าเดิมทำให้รถมี speed แต่ พอถึงอัตราเร็วที่ต้องการเนี่ย นะครับ เราจะลด คันเร่งหรือว่าลด load ลงนะครับการคำนวณ ECU เนี่ยนะครับก็จะคำนวณอากาศและเชื้อเพลิงเปลี่ยนนะครับมันจะทำให้มันจะมีค่าตรงนั้นนะครับเป็นค่าที่คำนวณได้นะครับ แล้วก็ทำให้รถประหยัดน้ำมันลงได้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับ บริบทของรถด้วยนะฮะอย่างรถ บรรทุกหนักนะครับรถบรรทุกหนัก รถที่บรรทุกเบานะครับ การปรับจูนมันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับรถบรรทุกหนักบริบทของมันจะจูนอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับการจูนคือต้องทำให้มีกำลังนะครับ มันถึงจะประหยัดเชื้อเพลิงนะครับยิ่งทำให้มันไม่กินเชื้อเพลิงนะครับแล้วไม่มีกำลังมันจะยิ่งกินน้ำมันในบางครั้งนะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้อัตรา speed เลยนะครับ เหมือนกับเราเดินแล้วเราเดินอยู่กับที่เราเดินบนสายพานนะฮะเราก็อยู่บนสายพานไม่ไปไหนสักทีนะฮะ แต่ถ้าการจูนให้รถมันวิ่งแล้วมีอัตราเร็วมันจะทำให้รถเคลื่อนตัวไปทำให้ถึง จุดหมายได้เร็วกว่านะครับ เพราะนั้นเนี่ยรถไม่ใช่ว่า ปรับแต่งนะครับแล้วมันจะกินเชื้อเพลิง ทุกกรณีนะฮะอันนี้มันเป็นทฤษฎีนะฮะที่แบบว่า หลายๆคนยังไม่รู้นะครับแล้วก็เป็นทฤษฎีที่คำนวณได้จาก ตัวเลขจริงๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอกลับรถอันนี้วิ่งดีปกตินะครับเมื่อกี้เราออกมาเราเช็คอัตรา boost นะครับเราเช็คอัตรา boost นะครับ อันนี้ตอนนี้เราใช้โปรแกรมเช็ค ปริมาณการฉีดนะฮะแล้วก็เช็คอัตรา boost นะครับ ของ โปรแกรมของตัวรถตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ คือเราจะเช็คอะไรเราจะเช็ค อัตราการฉีดเชื้อเพลิงที่เราปรับไปเนี่ย มันไปฉีดเชื้อเพลิงตรงไหนมากน้อยนะครับแล้วก็ เก็บเป็นข้อมูลนะครับแล้วก็อัตรา boost นะครับ อัตราอากาศ flow เข้าเครื่องยนต์นะครับอัตรา EGR ที่ไหลนะฮะพวกนี้มันมีการคำนวณเป็นตัวเลขกันได้หมดนะฮะ เราก็จะคำนวณรู้ว่ามันจะได้สมรรถนะประมาณไหนนะครับ อย่างรถคันนี้ถ้าดูจากแค่ตรงเนี้ย รถคันนี้ไม่ได้วัดแรงม้าเนี่ยถามว่ารู้ไหมว่าแรงม้าประมาณเท่าไหร่รู้ ดูจากอัตรา pressure ดูจากปริมาณอากาศนะครับ ดูจากค่า VE อะไรทุกอย่างเนี่ยใช้ทฤษฎีนะครับคำนวณมันจะรู้ทันทีเลยว่ารถคันนี้มีแรงม้าที่ล้อประมาณเท่าไหร่นะครับโดยที่เราไม่ต้องขึ้น dyno เราก็เดาได้เลยว่าประมาณเท่านี้นะครับเพราะทุกอย่างมันคือการคำนวณทั้งหมดนะครับ อันนี้เรา ออกมาปรับจูนเนี่ยเพื่อที่จะเก็บค่าแล้วไปปรับแต่งนะครับ ตอนนี้เราเก็บค่าไอตัว pressure นะครับ เก็บค่าตัว pressure หรือว่าการไหลอากาศก่อนนะฮะว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ไปปรับแต่งอีกทีหนึ่งแต่อันเนี้ยคือ วิ่งโอเคแล้วนะครับการขับขี่คือ ตอบสนองขึ้นเร็วทำให้รถมันไปถึง100ไวมากนะครับแล้วก็เราก็จะเปิดคันเร่งเพื่อจะชะลอความเร็วเพื่อที่จะรักษาความเร็วให้มันนิ่งแล้วก็ไปที่ความเร็ว100หรือว่า120นะครับ เราจะคำนวณรู้เลยนะครับรู้เลยนะฮะคือว่ารถ วิ่งได้ประมาณไหนกินเชื้อเพลิงประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะทำผมเคยทำคลิปลงไปแล้วคลิปครั้งที่แล้วก็คือ D-Max นะครับ ใช้เครื่องคิดเลขเนี่ยผมรู้เลยว่า ปรับประมาณเนี้ย ถ้าแรงม้าขึ้นประมาณนี้เท่านี้นะแล้วเหยียบคันเร่งประมาณเท่านี้ รักษาความเร็วไว้เท่านี้ 16 ถึง 17 แน่นอนก็ไปวิ่งก็ได้แบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าตัวเลขมันฟ้องอยู่แล้วนะครับ ตัวเลขมันฟ้องอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองดูช่วงแสงช่วงอะไรนะ คันนี้เน้นจูนแบบ standard ประหยัดแล้วก็อัตราเร่งดี เห็นไหมครับ เหยียบนิดเดียวนะครับความเร็วเดินตื้อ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 เลยนะครับแป๊บเดียว100แล้วเนี่ยนะครับ100แล้วนะครับ เนี่ย พอเวลาเราเหยียบเมื่อกี้จากคันเมื่อกี้ผมเหยียบคันเร่งแค่ 10% นะรถทะยานมาเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ย มันได้ระยะทางที่ไกลมากนะครับ ซึ่งถ้าเป็นรถ standard เนี่ยเหยียบแล้วมันฮืออยู่มันก็ยังไม่ไปไหนแต่การฉีดเนี่ย เดินน้ำมันลงนะครับ อันนี้นะครับมันเป็นทฤษฎีนะครับง่ายๆนะครับ อย่างตรงนี้เราแซงได้รวดเร็วนะครับ เราก็เปิดคันเร่งแล้วนะครับ ช่วงแซงเนี่ยถามว่า เราต้องให้มันมี power นะครับต้องให้มันมี power รถต้องให้มันมีกำลังนะฮะอย่าให้มันกำลังตกนะฮะ ถ้ารถกำลังตกเมื่อไหร่รถมันจะกินน้ำมันทันทีนะครับเป็นเรื่องปกติเลยลมยางก็เกี่ยวนะฮะลมยางล้อที่กลมกว่ายังไงก็เบากว่าหน้าสัมผัสนะครับยิ่งหน้าสัมผัสกว้างยิ่งกินน้ำมันนะฮะเพราะเสียดสีถนนนะครับทุกอย่างมันมีผลกันหมดนะฮะ อันนี้เป็น FORTUNER เดิมๆนะครับอันนี้ ได้แล้วนะครับได้ค่าที่นี่เหลือเราปรับแต่งนิดหน่อยก็คือจบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับก็ อันนี้คือถือว่าเราก็ได้ค่าคร่าวๆแล้วว่าจะ ได้ประมาณไหนนะครับ โอเคนะครับคันนี้ แรงม้าที่ คำนวณนะฮะจากดูที่ปริมาณอากาศกับน้ำมันเมื่อกี้ แรงม้าบวกก็ประมาณ40อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือคำนวณได้เลยคร่าวๆนะครับ โหแบบ เหยียบทันใจดีจริงๆนะวืดแบบคือขี่อ่ะผมบอกได้เลยว่าเอามาจอดเนี่ย ผมใส่โปรแกรมให้เนี่ยคนละคันแน่นอนนะคนละคันแน่นอน ขี่กลับนี่ต้องบอกเลยว่าคนละคันนะครับจะรู้เลยว่ารถคันนี้มัน วิ่งคนละเรื่อง นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์นะฮะวุ่นวายหน่อยนะครับหลายคันอยู่นะครับ โอเคคันนี้เดี๋ยวขอปรับแก้อีกนิดหน่อย ได้แล้วนะครับโอเคขอจบคลิปแค่นี้กันแล้วนะฮะ ขอลงไปทำรถก่อน
เอาไว้ของไอ้